สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ ผมสิพามาเบิ่งว่า ควายน้อยเกิดจากพ่อเดียวกัน คนละแม่ตัวผู้คือกัน อายุส่ำกัน สิมีพัฒนาการเป็นจั่งใดนะครับ ว่า ควาย ที่มันเกิดจากพ่อเดียวกัน แต่ว่าคนละแม่เนี่ยอายุส่ำกัน ผสมจริงคือกัน สิมีความแตกต่างหรือพัฒนาการเป็นแบบใดแน่นะครับแล้วเฮาสิได้ฮู้เลยว่า แม่แต่ละแม่นี่ส่งลูกเป็นจั่งใด นะครับ มื้อนี้ คือยัง เอาเริ่มเลยเนาะครับนี่ผมสิพิสูจน์ให้เบิ่ง2ตัวนี่สิเฮ็ดให้เบิ่ง2ตัวนี่นะครับ พ่อเดียวกันนะครับนี่เป็นตัวผู้คือกัน อายุ3เดือนส่ำกัน แต่ว่าตัวนี้ชื่อแสนสถานนะครับสิคลอดก่อนตัวนี้อยู่ประมาณ15วัน ตัวนี้ชื่อหมูน้อย พ่อเดียวกันแต่คนละแม่ นี่แม่เขาของหมูน้อยนะครับ ชื่อว่าแม่บุญทรงนะครับนี่ แล้วก็แม่ของ แสนสถานครับนี่แม่อ้วน นะครับ ผสม เวลาห่วงเดียวกันเลยคลอดก็ห่างกันแค่15วันเป็นตัวผู้ทั้งสอง นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดทีละตัว เอา แสนก่อน เดี๋ยวให้เซียนปิงพาแนะนำแสนนี่ จุดเด่นคืออีหยังนะครับ ตอนนี้อายุ3เดือนนะครับแต่ว่าแสนเกิดก่อนหมูน้อยอยู่15วันนะครับเจ้าแสนนี่อยากเป็นควายขี้เล่นจักหน่อย นะครับมักเล่นกับคน แต่ว่าลักษณะเด่น นะครับ ที่เด่นก็คือเขานี่ครับเอามาใกล้ๆก็ได้ โค่นเขานี่จะใหญ่นะครับนี่ควาย3เดือนนะครับนี่ ควาย3เดือนเขาใหญ่ขายาว นะครับขายาว ค่อนข้างที่จะสูงวัดเบื้องนี่ได้ประมาณ105เส้นนะครับตอนนี้3เดือนนิดๆนี่105เส้น นี่คือเจ้าแสนสถานสิเป็นไซส์ โครงสร้างเนาะ
สายโครงสร้างครับสายกระทิงผู้
โครงสร้าง มาก่อนนะครับ เจ้าแสนนี่ เนื้อหนังนี่ยังบ่เท่าใดแต่ว่าโครงสร้างนี่มาก่อน เป็นตัวค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ขนฟูเลย
เห็นชัดๆนะครับคือโครงสร้างของเขานะครับ
นะครับ โคนหางก็ใหญ่อ้อมมาเบิ่งโคนหางก็ได้ครับ แล้วก็เชื่อง นะครับ ค่อนข้างที่จะมักขี้เล่นกับคน บ่ค่อยตื่นไผนะครับนี่ แต่ว่าเนื้อหนังยังบ่ค่อยมา การกินนี่คือกันนะครับการกินที่แตกต่างกันแค่การดูดนมของเขาเนาะธรรมชาติของเขา นี่ครับ อันนี้เจ้าแสนเล็บก็ดีนะครับ เล็บขาอิหยังดีแล้วเอาไปให้เบิ่ง
ยางด้วยหำ
กล้องมาใกล้ๆก็ได้
ดูเฮ้ยแสน
นะครับ เล็บก็ดี จับจังสิได้เลยนะครับ นี่ อันนี้คือเจ้าแสนสถานนะครับหนากันรอ แต่ว่าหนาตัวนี้อยากออกไปทางหนายาวจักหน่อยเนาะตัวนี้นะครับ
เป็นนาตัวเมียนิดนึงครับ
หนาตัวเมียจักหน่อยนะครับ อันนี้ควายนะครับหนาตัวเมียขั้นคนหนาตัวเมียก็อีกแบบหนึ่ง
เออ
นี่ครับ อันนี้คือเจ้าแสนสูงประมาณ105เซนตอนนี้3เดือนครับ แต่ว่าโครงสร้างนี่บ่ต้องห่วงเลยนะครับใหญ่ถ้าใครอยากแบ่งก็ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวถิ่มเบอร์โทรไว้ให้ผู้ใดมักเขามาเบิ่งก็ได้ตัวนี้แต่อันนี้ยังบ่ได้เปิดแบ่งดอกหักเอามาเทียบให้เบิ่งซื่อๆเพื่อเป็นแนวทางในการ
พอ พัฒนา
พัฒนานะครับของพี่น้องที่เลี้ยงควายนำกันนะครับ เจ้าแสนนี่3เดือนย้อนไปเบิ่งคลิปก่อนๆก็ได้นะครับ ผมเอาลงไว้เบิดนะครับ หรือว่าไปเบิ่งในเพจทุ่งอรทัยนะครับ เดี๋ยวสิขึ้นเพจไว้ให้เบิ่งไปเบิ่งเลยครับ ทุ่งอรทัยวันเกิดเขาเอียงเขานะครับข้อมูลอยู่ในนั้นอายุ 3 เดือนนะครับนี่เชื่องนิ่งเลยนะครับ ตัวผู้นะครับนี่ลูกชายกระทิงภู่ผสมจริง แม่อ้วนนี่ท้องแรกนะครับ นี่เจ้าแสนนี่เป็นลูกแรกของเขานะครับ เป็นควายถือว่าบ้านๆเลย สูง130กว่านะครับ สูง130กว่าแม่อ้วนนี่ผมไปได้มาตั้งแต่เขาน้อยๆนะครับ ก็เลยเป็นควายถือว่าเป็นควายตัวแรกที่ซื้อมาเป็นควายชุดแรกนะครับซื้อมาแล้วก็พ่อเขาเป็นสัตว์ก็เอาไปผสมตอนแม่อ้วนอายุประมาณ2ปี6เดือนนะครับ ที่ไปผสมเนี่ยก็เทื่อเดียวติดนะครับ ได้เจ้าแสนนี่แหละออกมาก่อนเลยนะครับ3เดือน เป็นควายที่ขี้ดื้อหน่อย ที่นี่มาเบิงเจ้าหมูน้อยนะครับหมูน้อย
เนี่ยขี่เล่นนี่ลีนะครับนี่
นี่หมูน้อยนี่นะครับ เป็นกระทิงภูกัน เป็นลูกแม่บุญทรง ตอนนี้กินนมเก่งครับตัวนี้ กินนมเก่งเนื้อหนังมาเลยล่ะ เนื้อหนังมาดีเลยล่ะนะครับ เนื้อหนังมาดีแล้วก็เป็นกล้วยที่ค่อนข้างที่จะมีเนื้อมีหนังดีท้ายก็ดีนะครับ ตัวนี้สีก็งามนะครับ เอาไป เดี๋ยวไปนะครับ แล้วก็คู่หลังครับมาเบิ่งหลังหนาดีนะครับ แล้วก็หนานี่หนางามหนารอเลยนะครับหนางามหนารอแต่ว่าสีบ่ค่อยอันนี้คนปานใดเดี๋ยวตามมาเบิ่งครับ <coughs> เดี๋ยวสิไล่ออกไปให้เบิ่งไปแล้วลาออกไป ต้องลูบเขานะครับ นี่เขาค่อยสิอยู่
เบิ่งนะครับ เนื้อหนังครับ เนื้อหนัง
ตัวนี้สิเด่นเรื่องเนื้อหนังเลยนะครับ เด่นเรื่องเนื้อหนังแล้วก็หน้าหล่อ หน้าหล่อตะหน่อยครับ ตัวนี้ สูงอยู่ประมาณ 102 เซน ตัวนี้นะครับ 3 เดือนเลยนี่ ตัวนี้ 3 เดือนเต็มๆเลยนะครับ มือไทยนี่ นี่ครับ หน้าครับ เบื้องหน้า เขาค่อนข้างที่จะเปิดกว่าเจ้าแสนอยู่นะครับ หรือว่าพี่น้องคิดว่าจั่งใดนะครับ เห็นจุดใดที่ผมมองบ่เห็นก็ลองคอมเมนต์มา อันนี้แม่บุญส่งนะครับนี่ เป็น
แม่เขาเป็นสายใดครับนี่
ลูกเบิ่มพันล้านนะครับ แม่บุญส่งนี่นะครับ
โอ้
ผสมจริงคือกัน กระทิงภู่นะครับ ออกมาเป็นเจ้าหมูน้อย ตั้งเจ้าหมูน้อยเพราะว่าตอนน้อยๆหน้าคือหมู ก็เลยตั้งว่าหมูน้อย นี่ครับ
หางก็ดี
สีงาม หางดี แล้วก็เนื้อหนังนี่ครับ เต็ม บ่ต้องห่วงเลย แผ่นหลังอีหยังนี่เต็มเบิดนะครับ หน้าเขาเปิดงามนะครับ แต่ว่าเป็นควายที่บ่ดื้อปานใดตัวเนี้ย บ่ดื้อ สามารถอันนี้ได้นะครับ สามารถจับได้นิดหน่อย นี่ครับ เบิ่งเทียบใส่กันสองตัว กล้องเขามาเทียบอีกก็ได้ครับ นี่ครับ เทียบท้ายใส่กันนี่ ท้ายสองตัวนี่ใส่กันนะครับ เดี๋ยวปล่อยเขาย่างไปหากัน นี่ เจ้าแสนนี่จะสูงกว่านิดหน่อย เจ้านี่สิได้ความหนา เจ้าหมูน้อยสิได้ความหนานะครับ นี่หนาตึบเลยล่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็มีคนสนใจอยู่นะครับ นี่ มีคนสนใจอยู่ หรือว่ามีไผสนใจอยากได้ก็แบ่งเบิดล่ะครับ ว่าแต่มักนะครับ ค่อยโทรมาคุยกันนะครับ ตัวนี้ ตัวผู้ลูกชายกระทิงภู่นะครับ เจ้าหมูน้อย เบิ่งครับ นี่ครับ หน้าเขาด้านหน้า เป็นควายที่สามารถเข้าสนามได้อยู่นะครับ ตัวนี้ เข้าได้เลยล่ะ แต่ว่ากินนมดีครับ กินนมเก่ง เลยบ่ค่อยอยากกวนเขาปานใด ก็เบิ่งเอาครับว่าความแตกต่างระหว่างสองตัว พ่อเดียวกัน คนละแม่ ผสมจริงคือกัน อายุสูสีส่ำกันละไปนะครับ ออกมามีความแตกต่างเป็นแบบใดนะครับ พี่น้องก็เลือกเอาว่ามักจั่งใดพัฒนาเอานะครับ นี่เป็นแม่บุญส่งเนาะ ลูกเบิ่มพันล้านนะครับนี่ ประมาณ 140 นี่แหละแม่ แต่แม่อ้วนนั่น เป็นควายบ้านๆเฮานี่ครับ ควายบ้านๆเลยนะครับ แต่ว่าส่งลูกมาคือจั่งเจ้าแสนนี่ก็ถือว่าบ่ผิดหวังเนาะเซียน
บ่ผิดหวังครับ
นี่นะครับ ได้ตัวผู้ทั้งสองนะครับ 3 เดือน เดี๋ยวย้อนไปเบิ่งคลิปก่อนๆ นี่สิมีคลิปวันเกิดเขานะครับ นี่เจ้าหมูน้อยนี่กับเจ้าแสนนี่ ไปเบิ่งในเพจก็ได้ครับ เพจทุ่งอรทัย เป็นภาษาไทยนะครับ นะครับ ที่เอามาให้เบิ่งนี่บ่แม่นว่าอิหยังนะครับ เพื่อให้เป็นแนวทางเนาะ
ในการ
แนวทางในการพัฒนา
เลือกใช้พ่อพันธุ์นะครับ
เบิ่งความแตกต่างว่า <coughs> นี่ผมพิสูจน์ให้เบิ่งเลย แม่คนละแม่ พ่อเดียวกัน ผสมจริงคือกัน ท้องแรกคือกันนะครับ นี่ท้องแรกคือกัน ตัวผู้คือกัน การอยู่การกินแบบเดียวกัน คอกเดียวกัน ปล่อยเวลาเดียวกัน เข้าคอกเวลาเดียวกัน ความแตกต่างของแต่ละตัวเป็นจั่งใด การส่งลูกของแต่ละแม่เป็นแบบใดนะครับ นี่คือเห็นชัดเจนเลยนะครับ สามารถเลือกได้เป็นแนวทางหนึ่งนะครับ สถานะแม่เขานะครับ แม่เขาเนี่ย ทั้งสองแม่นี่ ผสมเจ้าไดมอนด์ไป เดี๋ยวสิถ่ายไดมอนด์ให้เบิ่งในคลิปต่อไปนะครับ ผสมเจ้าไดมอนด์ไป ผ่านรอบแล้วล่ะ รอลุ้นนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป หรือว่าอันนั้นเดี๋ยวสิถ่ายเจ้าไดมอนด์ให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีหยังอีกบ่เซียน
หน้าเขาครับนี่ สำคัญเลยครับตัวนี้
หน้าเขาเด่นเนาะ
หน้าเขาเด่นครับ
เดี๋ยวจับให้เบิ่ง
คนที่กำลังมองหาสายเขานะครับนี่ เหมาะนะครับ
โคนเขาใหญ่นะครับตัวนี้
สายเขาใหญ่ๆ นะครับผม
ใหญ่มาแต่น้อยเลย 3 เดือนนะครับนี่ บ่มีตั๋วครับ 3 เดือนเต็มๆ
ตัวเพิ่นได้
ข้อมูลให้
7-8 เดือนสิส่ำใดครับนี่เบิ่ง
ครับ
ไปเทียบกัน หนังคอนะครับนี่
ลองให้กล้องไปอยู่ด้านข้าง อันนั้นบ่แม่นแม่เขานะครับนั่น ผมเพิ่งนำเขามาใหม่ครับ แม่นี่ แม่ปีใหม่นี่นะครับ เพิ่งนำเขามาใหม่ แต่ว่าเขามักไปเล่นนำตัวอื่นที่บ่แม่นแม่ทั้งสอง แล้วแม่ปีใหม่นี่กะแบ่งอยู่เด้อครับนี่ ผสมไดมอนด์ไปแล้ว ผู้ใดมักกะแบ่งครับ
ผ่านรอบไปครับนี่
ยังบ่ผ่านครับ เพราะว่าผสมได้เพิ่ง 10 มื้อ 10 กว่ามื้อ เพราะว่าเพิ่งนำเขามา นี่แม่ปีใหม่นี่บ่แพงครับ เปิดไว้บ่หลาย ประมาณ 40,000 นะครับ แม่ปีใหม่นี่ เปิดไว้ผู้ใดสนใจก็มาเลยนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรถิ่มไว้ให้นะครับ เป็นควายที่ผมมักนะครับ เห็นแต่โดนแล้ว แม่ปีใหม่นี่ มีลูกเขา เดี๋ยวสิลองเอารูปลูกเขาให้เบิ่ง ลูกเป็นตัวเมียนะครับ ลูกตัวเมียเป็นควายเผือก ลูกแม่ปีใหม่ ผู้ใดมักก็แบ่งอยู่ตัวนี้นะครับ เจ้าแสนเจ้าหมูนี่ก็แบ่งคือกัน ถ้ามีคนมักนะครับ แต่ว่าก็อยากขอเลี้ยงไปก่อน เว้าเผื่อไว้ซื่อนะครับ อันนี้
เบิ่งกันพัฒนาเพิ่นก่อนบ่ครับนี่
นี่ครับแม่นครับ ที่เอามาให้เบิ่งนี่คือบ่ได้ตั้งใจสิมาแบ่งนะครับ เอามาให้เบิ่งพัฒนาการซื่อๆเน้นย้ำว่า คือแนวทางที่เฮาพัฒนาเนาะเฮาเห็นแบบนี้ ผมก็เลยเอามาเว้าในสิ่งที่ผมเห็นนะครับ อาจสิบ่ตรงกับหลายๆคอกก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าคอกผมได้มาคือเป็นแบบนี้นะครับ อาจสิบ่ถูกทั้งเบิดบ่ผิดทั้งเบิดนะครับ หรือผู้ใดมีข้อโต้แย้งหรือความรู้ที่อยากแชร์นะครับคอมเมนต์มาได้หรือว่าอยากให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอีหยังอีกเกี่ยวกับควายนี่นะครับ อยากรู้อีหยังถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดนะครับ แบบใดอันใดที่ตอบได้ ผมก็สิตอบอันใดตอบบ่ได้ก็สิหาข้อมูลมาให้พยายามหาข้อมูลมาให้นะครับ นี่นะครับสองตัว ฝากติดตามด้วยนะครับนี่ เจ้าแสนสถานนะครับ ตัวข้างหน้าคุณ อันนี้เจ้าหมูน้อยนะครับ ตัวจับอยู่นี่ ลูกกระทิงภู่ทั้งสองนะครับคลอดใกล้เคียงกันผสมจริงเหมือนกัน แม่ท้องแรกเหมือนกันนะครับ ตัวผู้เหมือนกัน ความเป็นอยู่เหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับนี่เบิ่งความแตกต่างครับ หรือผู้ใดเห็นความแตกต่างอีหยังคอมเมนต์มาได้ครับ มาบอกแนวทางผมนำนะครับเฮาก็สิแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปบ่แม่นว่าผมมาเว้าแล้วสิเป็นความเว้าของผมเบิดนะครับ เพราะว่าบางอย่างผมก็ยังบ่เห็นเบิดนะครับ ผู้ใดที่เลี้ยงมาก่อนผมคือเก่งกว่าหรือว่าเห็นข้อแตกต่างนี่สามารถโต้แย้งมาได้นะครับเว้ามาได้เลยว่ามันแตกต่างจังใดมันแม่นคือผมเว้าบ่อีหยังซี้นะครับ ผมยินดีเก็บเอาทุกคำชมคำแนะนำนะครับ หรือความผิดพลาดนี่นะครับ มาปรับปรุงมาพัฒนานะครับ เดี๋ยวเราสิพัฒนาไปนำกันนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวพอไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเจ้าไดมอนด์ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพอแค่นี้ครับ